วันนี้แอดมิน BoonWaranyu กับรายการแอดมาเองมาอยู่กันที่ถนนรังสิตนครนายกนะครับ ถนนสายนี้ก็เป็นทำเลที่อยู่อาศัยที่พัฒนากันมาต่อเนื่องตลอดเวลา 20-30 ปีแล้ว ก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นโครงการบ้านจัดสรรเนี่ยอยู่กันตามคลอง 1 คลอง 2 คลอง 3 แต่ในช่วงนี้เราขยายกันมาที่คลอง 4 มากขึ้น โครงการที่อยู่ในย่านคลอง 4 เนี่ยมักจะมีชื่อพ่วงท้ายว่าวงแหวนด้วย สาเหตุก็เป็นเพราะว่าคลอง 4 เนี่ยเป็นคลองที่อยู่ใกล้กับวงแหวนรอบนอกนะครับทางฝั่งตะวันออกนะครับ ซึ่งเป็นวงแหวนที่สามารถเดินทางเข้าไปในเมืองได้ง่าย จะผ่านช่วงรามอินทราช่วงรามคำแหงแล้วก็ช่วงลาดกระบังนะครับ ก็เลยเป็นอีกหนึ่งทำเลที่มีความน่าสนใจโครงการใหม่ๆเนี่ยเข้ามาพัฒนากันเยอะ แต่ว่านอกจากเรื่องของการเดินทางเนี่ยถนนเลียบคลอง 4 เองเนี่ยก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายๆอย่างที่น่าสนใจ จะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะขับรถพาไปสำรวจกันดูครับ
ตามทำเลถนนใหญ่ของรังสิตนครนายกก็มีบ้านเดี่ยวโครงการใหญ่ๆเนี่ยตั้งอยู่เหมือนกัน แต่วันนี้เราขอพาไปเจาะลึกเฉพาะเส้นเลียบคลอง4เลย เพราะว่าเป็นเส้นที่มีบ้านจัดสรรมาขึ้นเนี่ยเยอะมาก เมื่อกี้ที่พูดไปก็เป็น10โครงการเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยทางเข้าสังเกตได้ว่ามันจะเป็นถนนนะครับ มีป้ายชื่อบอกว่าซอยรังสิตนครนายก 83 แล้วก็จะมีร้านสะดวกซื้อตั้งอยู่นะครับ เลี้ยวเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับถนน2เลนครับ เป็น ถนนที่ก็ช่วงต้นจะมีเป็นอาคารพาณิชย์นะครับ อยู่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีในเรื่องของพวกโกดังสินค้าต่างๆ ตั้งอยู่ด้วยครับ เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ เส้นนี้มันจะมีทางเชื่อมไปบริเวณคลอง 5 ได้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกในการเดินทางที่ดี แยกเนี่ยครับก็จะสามารถทะลุไปฝั่งคลอง 5 ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะตรงไปตามเลียบคลอง 4 ก่อน ก็จะเจอกับตลาดคลอง 4 เมืองใหม่ด้วยนะครับ เป็นกลุ่มอาคารพาณิชย์ แล้วก็ จะมีตลาดสดตั้งอยู่ด้วยครับ เราก็จะเข้ามาสู่ช่วงที่เป็นถนนเลียบคลองนะครับ ทางฝั่ง ซ้ายมือเวลาเราเข้ามาจากรังสิตนครนายกเนี่ยก็จะเป็นคลอง 4 ครับ ซึ่งทางฝั่งขวาพอเราเข้ามาเจอคลองเนี่ยก็จะเป็นตลาดคลอง 4 เมืองใหม่ครับ ใหญ่เลย มี ร้านค้าร้านอาหารบริการต่างๆเนี่ยครบเลยนะครับ ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของครอบครัวขั้นพื้นฐานได้ แล้วก็จะมีซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ด้วยครับ เป็น CJ More นะฮะ ก็ มีพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ แล้วก็มีร้านคาเฟ่ ร้านขายยาอะไรต่างๆอยู่ด้วย ก็ถือว่าคึกคักพอสมควรครับสำหรับเส้นคลอง 4 ในปัจจุบัน ถัดจากนี้ไปเนี่ยทั้งสองฝั่งก็จะเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรครับ ทั้งโครงการเก่าที่ปิดการขายไปแล้ว แล้วก็โครงการใหม่ๆที่กำลังก่อสร้างกำลังขายกันอยู่เนี่ย นับ10โครงการเลย ถัดมาอีกนิดเดียวครับ จาก ตลาดกลางคลอง 4 เนี่ยก็จะมีโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตด้วยนะครับ ก็จะเป็นโรงเรียนดังประจำย่านนี้ สำหรับใครที่อยู่เส้นคลอง 4 เนี่ยก็จะสะดวกหน่อยครับในการ มาส่งลูกหลานนะครับ เข้าเรียนใกล้ๆบ้าน เส้นเลียบคลอง 4เนี่ยก็จะเป็นถนน2เลนนะครับที่ ยาวทะลุเชื่อมต่อจากถนนรังสิตนครนายกไปออกที่ถนนคลองหลวงได้เลย ก็ เดินทางไปวงแหวนได้ง่ายครับ เลือกได้เลยว่าจะเข้าจากทางฝั่งคลองหลวง หรือว่าจากทางฝั่งรังสิตนครนายกนะครับ เมื่อกี้นี้ที่เราเปิดคลิปกันไปเนี่ยก็จะเป็น Market Village รังสิตนะครับ ก็เป็นศูนย์การค้าใหม่ของย่านรังสิตวงแหวนเลยนะครับ หรือถ้าย้อนขึ้นไปอีกนิดนึงเนี่ยก็จะมีโลตัสรังสิตคลอง 4 ใกล้ๆกันที่บริเวณคลอง 3เนี่ยก็จะมีบิ๊กซีคลอง 3 ด้วยนะครับ เป็นอีกทางเลือกในการจับจ่ายใช้สอยใกล้ๆกับบ้าน หรือถ้าต้องการแหล่งไลฟ์สไตล์ที่มีความครบครันมากขึ้น ขึ้นไปทางต้นถนนคลอง 1เลยนะครับ แถวแถวพหลโยธินเนี่ยก็จะมีฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ เป็นแหล่งไลฟ์สไตล์ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ประจำชานเมืองกรุงเทพทางตอนเหนือ นอกจากนี้นะครับ อยู่แถวแถวคลอง 4เนี่ยก็ยังมีไลฟ์สไตล์ที่เป็นทางเลือกอื่นๆของครอบครัวมากกว่าการไปเดินห้างด้วยนะครับ เพราะว่าจะมี Dream World นะครับสวนสนุกขนาดใหญ่ที่สามารถพาเด็กๆไปเล่นกันได้นะครับในช่วงวันหยุด หรือครอบครัวไหนที่ชอบเรื่องของกีฬาเนี่ยก็จะมีสนามฟุตบอลบางกอกกลาสนะครับของทีม BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับทีมดังในฟุตบอลไทยลีกก็อยู่ใกล้ๆด้วย หรือถ้าพูดถึงการเรียนรู้นะครับ ขึ้นไปทางฝั่งคลอง 5 คลอง 6เนี่ยเขาก็จะมีพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่พาเด็กๆไปเรียนรู้ไปท่องเที่ยวไปสนุกกันในวันหยุดได้ ส่วนในเรื่องของการศึกษาครับ เมื่อกี้นี้เราพูดถึงสวนกุหลาบรังสิตไป จริง ๆ แถวนี้เนี่ยก็ยังมีโรงเรียนชื่อดังนะครับ อีกหลายแห่งเลยที่รองรับการเรียนรู้การไปส่งเด็กๆ เข้าเรียนใกล้บ้านได้ เลยจากคลอง 4ไปอีกนิดเดียวครับ ก็กำลังมีการก่อสร้างโรงพยาบาลสินแพทย์รังสิตนะครับ เป็นโรงพยาบาลชั้นนำที่มาเปิดสาขาเพิ่ม อีกแห่งหนึ่งที่รังสิตด้วย หรือเลยขึ้นไปทางฝั่งคลอง 6เนี่ยก็จะมีโรงพยาบาลธัญบุรีนะครับ แล้วก็ถ้าขึ้นไปทางพหลโยธินเลยนะครับ ใกล้ๆฟิวเจอร์เนี่ยก็จะมีทั้ง โรงพยาบาลเปาโลรังสิตนะครับ เป็นโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังเลย แล้วก็ถ้าข้ามไปทางฝั่งตลาดรังสิตก็จะมีโรงพยาบาลปทุมเวชด้วยนะครับ เรียกว่าค่อนข้างครบเลยครับสำหรับตัวเลือกในการดูแลสุขภาพของพื้นที่ย่านนี้ นอกจากเราจะมีทางเลือกในการเข้าเมืองด้วยการใช้วงแหวนรอบนอกแล้วเนี่ย อีกทางหนึ่งนะครับ ถ้าเราย้อนตามถนนรังสิตนครนายกขึ้นไปทางฝั่งวิภาวดีรังสิตเนี่ย ก็จะมีดอนเมืองโทเวนะครับ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับการเดินทางเข้าไปในเมือง โซนดอนเมือง โซนแจ้งวัฒนะ แล้วก็นอร์ท CBD ครับ รัชโยธิน 5 แยกลาดพร้าวก็ใช้โทเวเดินทางได้สะดวกเหมือนกันนะฮะ ก็มีทางเลือกที่หลากหลายรองรับความต้องการของคนทำงานในเมืองได้ค่อนข้างดีครับ และนี่ก็คือ ทางออกของถนนเลียบคลอง 4 นะครับ เป็นฝั่งที่เชื่อมกับถนนคลองหลวงครับ ก็จะ ขับตรงขึ้นไปทางฝั่งถนนพหลโยธินได้เลยนะครับ ก็จะไม่ไกลจากม.ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตด้วยเช่นกันครับสำหรับการใช้เส้นคลองหลวงไปนะครับ หรือว่าถ้าย้อนไปอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นวงแหวนนะครับ วงแหวนตะวันออก
แวะมาดูอีกหนึ่งโครงการนะครับที่อยู่บนถนนรังสิตคลอง 4 ก็จะเป็นโครงการที่มีชื่อว่า Pleno Town นะครับรังสิตคลอง 4 วงแหวน เป็นโครงการจาก AP Thailand ครับมีทั้งทาวน์โฮมแล้วก็บ้านแฝด2ชั้น เป็นสไตล์โมเดิร์นเลยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเราเข้าไปดูข้างในโครงการกันเลยครับ Pleno Town รังสิตคลอง 4 วงแหวนเนี่ยจะมีจำนวนบ้านทั้งหมด 299 ยูนิตครับก็จะเป็นทาวน์โฮม2ชั้น แล้วก็บ้านแฝด2ชั้น โดยส่วนกลางของที่นี่ก็จะจัดเต็มแล้วนะครับคลับเฮาส์เนี่ยจะมีดีไซน์ที่โมเดิร์นดูทันสมัยเลย แล้วก็มาพร้อมกับสระว่ายน้ำระบบเกลือนะครับแบ่งสระเด็กกับสระผู้ใหญ่ แล้วภายในเนี่ยก็จะมีฟิตเนสนะครับที่พิเศษตรงที่เขาเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ ส่วนข้างในนะครับก็จะมีสวนส่วนกลางครับบรรยากาศร่มรื่นเลย มาพร้อมกับสนามเด็กเล่น แล้วก็มีทางวิ่งจ็อกกิ้งรอบสวนด้วย ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่ก็อยู่ในขั้นสูงเลยครับ มาตรฐาน AP Thailand ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง หน้าซุ้มเนี่ยก็จะมีประตูเป็นระบบ double gate เลยนะครับ แล้วก็มีกล้อง CCTV เนี่ยคอยตรวจจับการเข้าออกของแขกผู้มาเยือนด้วย โครงการ Pleno Town รังสิตคลอง 4 วงแหวนนะครับ ก็จะมีบ้านให้เลือกด้วยกัน 3 แบบ โดยจะเป็นทาวน์โฮม 2 แบบ แล้วก็จะเป็นบ้านแฝดอีก 1 แบบครับ โดยวันนี้เราก็จะพามาดูบ้านแฝดกัน เป็นบ้านแฝดที่ชื่อว่าเจเดนนะครับ หลังนี้เลยก็จะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 133 ตารางเมตรครับ แล้วก็มีที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 35.1 ตารางวา ฟังก์ชันข้างในเนี่ยน่าสนใจนะครับ เหมาะกับครอบครัวเริ่มต้นหรือครอบครัวที่กำลังจะขยาย ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูฟังก์ชันกันครับ
ด้วยความที่บ้านแฝดเจเดนเนี่ยมีหน้ากว้างถึง 9 เมตรนะครับทำให้หน้าบ้านสามารถจอดรถได้ 2 คันเลย นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังสามารถที่จะจอดจักรยานหรือจอดมอเตอร์ไซค์เพิ่มได้ โดยที่ยังเหลือทางให้เราเดินเข้าออกได้สะดวกด้วย แล้วพอเข้ามาภายในบ้านครับก็จะเจอกับบรรยากาศที่ปลอดโปร่งเลยนะฮะเพราะว่านอกจากหน้าบ้านเนี่ยจะมีความกว้างถึง 9 เมตร ก็ยังมีช่องแสงธรรมชาติครับหลายจุดเลยทั้งฝั่งหน้าบ้านข้างบ้านแล้วก็หลังบ้านด้วยครับทำให้แสงสว่างจากธรรมชาติเนี่ยมันเข้ามาทำให้เรารู้สึกถึงความปลอดโปร่งได้ดีนะครับก็มาดูฟังก์ชันกันบ้าง ในส่วนแรกเนี่ยพอเราเข้ามาจะเจอกับนี่ครับเป็น living area พื้นที่เนี่ยก็ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับ สามารถที่จะวางโซฟาขนาดประมาณ 3 ที่นั่งได้สบายๆเลย หรือว่าจะเสริมเป็น armchair สักตัวก็ได้ เท่าที่เห็นเนี่ยก็จะมีระยะห่างจากทีวีที่กำลังดีครับ นั่งดูทีวีแล้วเนี่ยจะไม่เพลียสายตา ส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับเขาก็จะออกแบบให้เป็นพื้นที่ทานอาหารครับ ก็สามารถวางโต๊ะได้สักประมาณ 4-6 ที่นั่งแบบไม่อึดอัดเลย และที่แอดมินBoonWaranyuชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ข้างหลังเนี่ยต่อเนื่องจาก dining area เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นครัวครับแต่ว่าเป็นครัวแบบเปิด ซึ่งเท่าที่เห็นพื้นที่เนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะฮะคือมีเคาน์เตอร์ได้ถึง 2 ฝั่ง และข้างหลังเนี่ยก็จะมีเป็นลานซักล้างด้วยนะครับอย่างที่เห็นครับประตูเนี่ยจะเป็นประตูกระจกทำให้แสงสว่างเนี่ยส่องเข้ามาได้ดี ในเวลาที่เราทำอาหารเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดเพื่อให้กลิ่นระบายได้ดีด้วย หรือสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากให้ครัวเนี่ยเป็นครัวปิดมีสัดส่วนตรงนี้สามารถที่จะกั้นเป็นครัวปิดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับทำให้อากาศเวลาทำอาหารเนี่ยไม่เข้ามารบกวนการพักผ่อนในพื้นที่โซน living ด้วย ส่วนด้านนี้ครับข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำที่มีส่วนเปียกส่วนแห้งแยกกันนะครับสามารถใช้อาบน้ำได้จริง แล้วก็มีบันไดขึ้นไปบนชั้น2ครับใต้บันไดเนี่ยก็จะมีช่องที่เอาไว้ให้เก็บของได้ด้วย บ้านใครอยู่แล้วมีของเยอะเนี่ยครับก็สามารถที่จะเก็บได้เป็นสัดส่วนเลย ขึ้นมาบนชั้น 2 ของบ้านแฝดเจเดนเนี่ยก็จะเห็นถึงความพิเศษอีกจุดหนึ่งนะครับที่ดีไซน์บ้าน type เนี้เขาออกแบบไว้ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็น multi purpose area ครับก็ออกแบบมาจากความต้องการของคนรุ่นใหม่หลาย ๆ กลุ่มนะครับที่อยู่กันเป็นครอบครัวขนาดเล็ก อาจจะมีสมาชิกแค่ 2-3 คน ก็เลยไม่จำเป็นต้องมีห้องนอน 3 หรือห้องนอน 4 ก็ได้ ได้พื้นที่ตรงนี้ก็เลยทำเป็นเหมือนกับ Family Area ก็ได้ครับ เอาไว้นั่งพักผ่อนกับครอบครัว ชมโทรทัศน์กันก่อนเข้านอนนะครับ หรือจะทำเป็นห้อง work from home ก็ได้นะครับสำหรับไลฟ์สไตล์การทำงานในยุคนี้ที่บางคนอาจจะมีงานอดิเรกหรือมีอาชีพเสริม พื้นที่ตรงนี้ก็รองรับได้พอดีเลย หรือสำหรับใครที่มีน้องหมาน้องแมวเนี่ยก็ใช้เป็นพื้นที่เลี้ยงสัตว์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ โดยเขายังมีอีก 2 ห้องนอนครับ ห้องนอนหนึ่งเนี่ยจะเป็นห้องนอนที่อยู่ฝั่งหลังบ้านนะครับ ส่วนห้องนอนใหญ่เนี่ยจะอยู่ฝั่งหน้าบ้านครับเขาก็จะมีพื้นที่ให้สำหรับวางเตียงใหญ่ขนาด 6 ฟุตได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีระเบียงอยู่หน้าบ้านด้วย ส่วนทางนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำครับ ขนาดเนี่ยก็กำลังดีเลยนะครับ แบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งได้ แล้วก็มีสุขภัณฑ์มาให้ใช้อย่างครบครันเลย
ที่โครงการ Pleno Town รังสิตคลอง 4 วงแหวนเนี่ยยังมีทาวน์โฮมอีก 2 แบบนะครับ ก็จะมีพื้นที่หน้ากว้างอยู่ที่ 5 เมตรเท่ากันเลย แต่ว่าหลังนึงเนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 107 ตารางเมตร ชื่อว่าลีน่าส่วนอีก type นึงเนี่ยจะเป็น type เริ่มต้นของโครงการครับ ชื่อว่าลีนพื้นที่ใช้สอยเนี่ยจะอยู่ที่ 93 ตารางเมตรนะครับ ที่ Pleno Town รังสิตคลอง 4 วงแหวนนะครับ ก็จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1.79 ถึง 2.99 ล้านบาทครับ ก็ใครที่กำลังมองหาบ้านในย่านรังสิตคลอง 4 ใกล้ๆกับวงแหวนรอบนอกเนี่ยแนะนำให้ลองเข้ามาดูโครงการนี้ดูครับ อาจจะถูกใจ แล้วก็กลายเป็นบ้านหลังใหม่ของเพื่อนๆก็ได้นะครับ ส่วนในครั้งต่อไปแอดมาเองกับแอดมิน BoonWaranyu เนี่ยจะพาไปชมทำเลไหน ไปดูบ้านโครงการไหนก็รอติดตามได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดมีทำเลไหนอยากแนะนำให้แอดพาไปชมเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้เลย สุดท้ายก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Home Buyers ด้วยนะครับ วันนี้แอดมิน BoonWaranyu ลาไปก่อนไปแล้วฮะ